เดี๋ยวทางเศษของทางทรภาคหนึ่งก็จะออกมาแถลงข่าวแผนในการค้นหาในวันนี้นะคะลูกเพจว่าจะมีอะไร เกิดขึ้นบ้างแล้วก็จะมีการดำเนินงานยังไงค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกท่านครับจากศูนย์ประสานงานการปฏิบัติการค้นหา ผู้ประสบภัยกรณีเรือหลวง สุโขทัยล่มนะครับสำหรับการปฏิบัติที่ผ่านมาเมื่อคืนนี้กองทัพเรือได้ปฏิบัติตามแผนโดยการใช้กำลังทางเรือและอากาศยานทั้งหมด ปฏิบัติการค้นหาในเวลากลางคืน นะครับ แต่ ก็ยังไม่เป็นผลนะครับ และเช้านี้ก็มีการปรับกำลังเพิ่มเติมนะครับโดยมีการนำกำลัง ของ กรมสรรพาวุธทหารเรือจาก กองประดาน้ำและถอดทำลายอภัณฑ์กองทัพเรือ นะครับมาร่วมปฏิบัติงานทั้งนี้เนื่องมาจากเมื่อวานนี้อย่างที่ท่านทราบกันดีเราได้ส่งเรือหลวงบางระจัน นะครับลงไปทำโซน่าสแกน เพื่อเอาข้อมูลเบื้องต้นในการวางตัวของเรือหลวงสุโขทัยใต้พื้นท้องทะเลที่มีความลึก ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ เมตร นะครับเพื่อมาวิเคราะห์เบื้องต้น นะครับเมื่อคืนเราทำงานกันทั้งคืน นะครับฝ่ายอำนวยการฝ่ายเทคนิคร่วมกัน นะครับพิจารณา ลักษณะการวางตัวของเรือหลวงสุโขทัยว่ามีความมั่นคงและเพียงพอ ให้กับเจ้าที่ประดาน้ำที่เราจะส่งไปปฏิบัติงานในเช้าวันนี้ นะครับว่าจะสามารถดำเนินการได้หรือไม่อย่างไร นะครับซึ่งในส่วนของรายละเอียดการปฏิบัติของชุดประดาน้ำซึ่งปัจจุบันอยู่ในพื้นที่แล้ว นะครับจำนวนหนึ่งชุดและเข้าไปเพิ่มเติมกำลังอีกหนึ่งชุดนะครับในส่วนของรายละเอียดการปฏิบัติจะให้ทางนาวาเอกพงศักดิ์รามนุช ได้กรุณาชี้แจงพวกเราทราบต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับผมนาวาเอกพงศักดิ์รามนุช ผู้อำนวยการกองประดาน้ำและถอดทำลายอาวพันธ์ กรมสรรพาวุธทหารเรือนะครับ ขณะนี้นะครับกองทัพเรือได้สั่งการให้ นักประดาน้ำของกองทัพเรือนะครับซึ่งมีขีดความสามารถในการดำน้ำแล้วก็ปฏิบัติการใต้น้ำนะครับ ให้เดินทางออกจากฐานทัพเรือสัตหีบโดยเรือหลวงลาวีตั้งแต่เมื่อวานนะครับเวลาประมาณหกโมงเย็นนะครับ ได้ขนอุปกรณ์ดำน้ำที่ทันสมัยที่สุด ที่ทางกองทัพเรือมีอยู่นะครับ ซึ่งก็ทันสมัยระดับต้นๆของประเทศนะครับ ก็เดินทางเข้าพื้นที่นะครับถึงที่หมายบนเรือหลวงสุโขทัยนะครับในเวลาประมาณ ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ เมื่อเช้านี้นะครับ แล้วก็ได้เริ่มปฏิบัติการนะครับใช้อุปกรณ์ดำน้ำนะครับรวมทั้ง มีกำลังสมทบนะครับซึ่งเป็นชุดส่วนล่วงหน้าของนักประดาน้ำ ซึ่งอยู่ที่บางสะพานมาหนึ่งสัปดาห์แล้วเนี่ย นะครับสมทบอีกยี่สิบแปดนายนะครับเดินทางมาจากที่สัตหีบยี่สิบห้านายรวมแล้ว เจ้าที่ประดาน้ำพร้อมผู้ควบคุมการดำ เจ้าหน้าที่แพทย์นะครับที่ดูแลการดำน้ำเนี่ย ก็รวมแล้วประมาณห้าสิบ ห้าสิบสามนายนะครับซึ่งขณะนี้เนี่ย ได้รวมตัวกันบนเรือหลวงลาวีและได้เริ่มปฏิบัติการดำน้ำเนี่ยตั้งแต่เวลาประมาณ ศูนย์แปดศูนย์ศูนย์ นะครับ ซึ่งแนวความคิดในการดำน้ำเนี่ยเรา จะจัดเจ้าหน้าที่ดำน้ำเป็นคู่ๆนะครับ แล้วก็ จับมือกันลงไปสำรวจนะครับค้นหา ผู้ประสบภัยนะครับ ออย่างอย่างละเอียด หลังจากที่เราได้รับข้อมูลจาก ชุด สำรวจค้นหานะครับของเมื่อวานนี้แล้วเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นการสำรวจให้ละเอียดมากขึ้นนะครับโดยนักดำทั้งหมด จัดได้ประมาณ สี่ สี่สิบกว่านายนะครับก็จะลงกันไปเป็นคู่ๆนะครับรวมทั้งการเก็บข้อมูลต่างๆด้วยนะครับเพื่อที่จะเตรียมการในการกู้เรือ ต่อไปนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ
ผมขออนุญาตเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงนะครับอย่างที่ผมเรียน สภาพคลื่นลมอย่างที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในปัจจุบันนะครับมันเริ่มแรงขึ้นมีลมที่แรงขึ้นมีคลื่นที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับอุปสรรคพวกนี้ นะครับตราบใดที่ยังอยู่ใน ขีดความสามารถที่เราจะสามารถปฏิบัติงานได้เราจะปฏิบัติงานต่อไป นะครับตราบใดที่ความ เรายังสามารถทำได้นะครับเราจะทำจนสุดความสามารถนะครับและเมื่อเวลาประมาณ ศูนย์แปดสี่ศูนย์ เช้านี้นะครับ ผมได้รับรายงานว่า มีการตรวจพบร่าง ลอยน้ำอยู่นะครับซึ่งปัจจุบัน โดยพบโดยอากาศยานแบบนอนเดี่ยงของทรนะครับที่ทำการลาดตระเวน ในพื้นที่ sector สี่ นะครับคืออยู่ด้านด้านด้านตอนบนของอ่าวไทยเนี่ยนะครับในพื้นที่ค้นหา นะครับและได้ส่งเป้าดังกล่าวให้กับเรือหลวงกระบุรีและเรือหลวงตากสินนะครับเพื่อดำเนินการไปเก็บกู้นะครับสำหรับการนำส่งร่างเมื่อผมทราบรายละเอียดแล้วจะนำมาแจ้งให้ทุกท่านทราบต่อไปครับ
ครับสำหรับการการดำน้ำนะครับแนวความคิดในการดำเนี่ยเราลงไปเป็นคู่คู่ โดยคู่ที่หนึ่งไดที่หนึ่งก็จะดำลงไปนะครับ เมื่อไดที่หนึ่งดำเสร็จก็ขึ้นมาก็ไดที่สองก็จะลงไปแตะมือกันอย่างต่อเนื่อง นะครับโดยในระหว่างการแตะมือเนี่ยก็จะมีการบรีฟให้กับทีมต่อไปว่าเจออะไรมาต้องทำอะไรต่อไปนะครับเพื่อจะเป็นความต่อเนื่อง มากขึ้นครับแต่ว่าเวลาที่ใช้ในการปฏิบัติการใต้น้ำยังคงเป็นชุดละ ไดละสิบนาทีเหมือนเดิมครับ
ระยะเวลากว่าจะสำรวจเสร็จคาดว่าจะกินเวลากี่ชั่วโมงคะ
ในการสำรวจวันนี้ ก็น่าจะได้ทั้งวันนะครับ ครับ
วันนี้ครับกระแสน้ำต่างจากวันก่อนหน้านี้ครับ
วันนี้ตามข่าวพยากรณ์อากาศเนี่ยก็จะมีมีทัศนวิสัยที่เลวร้ายมากขึ้นนะครับแต่ว่าเราก็พยายามอย่างเต็มที่ นะครับก็ตอนนี้ก็ได้รับได้รับจากชุดประดาน้ำที่อยู่บนเรือลาวีเนี่ยก็ ชี้แจงว่าสามารถที่จะดำเนินการได้ครับ ครับ
ผมขออนุญาตตอบอย่างนี้ครับในเบื้องต้นเนี่ย เรามองว่ามีความปลอดภัยพอสมควร นะครับที่จะลงไปทำงานในช่วงเวลาสั้นๆได้ นะครับจึงได้เร่งตัดสินใจให้ชุดปฏิบัติชุดประดาน้ำเริ่มทำงานตั้งแต่ สามารถทำงานได้คือช่วงที่เรามองเห็นตั้งแต่เช้านี้เลยครับเลยได้สั่งเรือหลวงลาวีออกปฏิบัติตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะครับโดยชุดประดาน้ำเนี่ยเขาพร้อมอยู่ที่สัตหีบอยู่แล้วแล้วก็มีชุดที่พร้อมอยู่ที่นี่แล้วอีกชุดหนึ่งนะครับที่ไปไปสมทบและอย่างที่เรียน นะครับเราลงได้ไปแค่สิบนาทีในการทำงานนะครับแต่ก็จะลงอย่างต่อเนื่องไม่ใช่ว่าสิบนาทีแล้วขึ้นมาครึ่งชั่วโมงแล้วลงไปอีกชุดหนึ่ง นะครับเราลงไปพอชุดแรกลงไปสิบนาทีชุดที่สองก็จะลงไปต่อ นะครับอีกสิบนาทีชุดที่สามก็จะลงไปต่อลักษณะอย่างนี้ครับเวียนไปจนกว่า จะหมดสิ้นแสงสว่าง นะครับ
ส่วนของเรือค่ะเราเราเอ่อตั้งข้อสังเกตหรือว่ามีการตั้งเป้าหมายไหมคะว่าจุดไหนที่เราอยากจะเข้าไปดูเป็นพิเศษ ที่คาดว่าน่าจะ
เอ่อตอนนี้เนี่ยเราสามารถสำรวจได้เฉพาะตัวเรือภายนอกเท่านั้นเองครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนครับในการวิเคราะห์เบื้องต้นเนี่ยมันปลอดภัยเพียงพอกับการทำงานในแค่ช่วงเวลาสั้นๆ นะครับการเข้าไปในตัวเรืออาจจะเป็นอันตรายต่อนักดำ นะครับก็คงคงต้องรออีกสักระยะหนึ่งครับแต่อย่างที่ผมเรียนครับทุกฝ่ายกำลัง พิจารณากันอย่างอย่างข้ามเคร่งเลยครับ
ในส่วนของการเดินค้นหาที่ตามเกาะแก่งต่าง
มีรายงานว่าพบข้อมูลอะไรบ้างไหมคะ
เอ่อเมื่อวานเย็นได้รับข้อมูลจากทางชุมพรนะครับว่าได้พบเสื้อชูชีพใช้แล้วอะไรเนี่ยครับที่บริเวณ เกาะพิทักษ์ นะครับทางนี้ชาวบ้านก็อย่างที่ผมเรียนนะครับเราระดมทุกทุกสรรพกำลังไม่ใช่เฉพาะทหารหรือว่า องค์กรภาคข้าราชการนะครับภาคเอกชนจิตอาสามูลนิธิกู้ภัยต่างๆรวมทั้งชาวบ้าน นะครับในท้องที่ต่างๆนะครับเมื่อเช้าผมก็ได้คุยกับทาง ป้องกันจังหวัดชุมพรนะครับผู้ว่าราชการได้สั่งทั้งแปดอำเภอเลย นะครับได้ร่วมระดมค้นหาเนื่องจากเมื่อวานเนี้ยเขาได้พบสิ่งที่ผมบอกนะครับแล้วก็ ชาวบ้านได้นำส่งเจ้าที่ตำรวจท้องที่เพื่อแจ้งความดำเนินการหลักฐานต่อไปเรียบร้อยแล้วครับพอ พอท่านผู้ว่าทราบท่านก็เลยเพิ่มกำลังเข้าไปอีกครับในวันนี้
เพราะว่าคือในส่วนของญาติมีความกังวลว่าหากมีการขึ้นไปยังเกาะและอาจจะหมดแรงแล้วอยากให้ค้นหา
ครับครับทำอยู่ครับทำอยู่ตั้งแต่วันถ้าผมจำไม่ผิดตั้งแต่วันจันทร์แล้วครับตั้งแต่วันจันทร์แล้วครับ
พอจะบอกได้ไหมคะว่าตอนนี้สำรวจไปประมาณสักกี่เกาะแล้วในพื้นที่ตรงไหนอย่างไรบ้าง
ผมผมไม่มีตัวเลขที่แน่นอนเลยครับเดี๋ยวผมสอบถามให้กับกับเจ้าหน้าที่ทางบ้านเมืองในพื้นที่แล้วเดี๋ยวจะแจ้งทราบครับ
คำถามอ่าศพเมื่อคืนที่พบเนี่ยครับได้รับการยืนยันไหมครับว่าเป็นหนึ่งในของกำลังพลผู้สูญหายจนถึงตอนนี้ครับ
เอ่อผมยืนยันไม่ได้นะครับการยืนยัน ต้องใช้วิธีการยืนยันโดยอัตลักษณ์ซึ่งปัจจุบันทำได้โดยการพิสูจน์ ดี เอ็น เอ เท่านั้นครับ เราไม่สามารถพิสูจน์ อัตลักษณ์โดยการใช้ป้ายชื่อเครื่องหมายเครื่องแต่งกายอะไรพวกนี้ได้เลยเพราะว่าความมั่นใจในการที่ จะเป็นตัวตนที่แท้จริงตอนนั้นน่ะมัน มันน่าจะยากกว่าแล้วครับแล้วก็มีความคลาดเคลื่อนสูงกว่า การที่พิสูจน์ทราบโดยการใช้ ดี เอ็น เอ ครับคงต้องรอเวลาครับทางนี้เจ้าที่ทางนิติเวชก็ เร่งมือเต็มที่ครับแต่ว่าขีดความสามารถของเครื่องมือแล้วกรรมวิธีก็ต้องใช้เวลาประมาณสามวันครับ
อ่าพอพอจะมีเป็นไปได้ไหมคะในส่วนของผู้การเรือค่ะคนที่ควบคุมเรือทั้งหมดเนี่ยค่ะพอที่จะออกมาชี้แจงหรือให้ข้อมูลอะไรกับญาติหรือว่าเป็นทางการได้ไหมคะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะผ่านไปเนิ่นนานเป็นเกือบหนึ่งสัปดาห์แล้วค่ะ
เอ่อสำหรับเรื่องนี้ ผม ขอเรียนอย่างนี้ดีกว่านะครับ เรื่องนี้เนี่ยทางกองทัพเรือกำลังกำลังดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมดอยู่ นะครับกำลังสืบสวนข้อเท็จจริงทั้งหมดอยู่เพื่อที่จะไม่ให้ข้อมูลเนี่ยคลาดเคลื่อนเหมือนกับ สื่อโซเชียลต่างๆที่ มีแค่แหล่งข้อมูลหรือไม่มีที่มาที่ชัดเจนเหมือนตาบอดคำช้างนะครับถ้าเราคำไปเรื่อยๆโดยคนนั้นคำทีคนนี้คำทีก็จะไม่รู้ว่าช้างจริงๆเป็นอย่างไรเราพยายามจะ ประกอบให้เป็นช้างนะครับแล้วก็จะชี้แจงครั้งเดียวเลยครับครับ ครับขอบคุณทุกครับผม
ตอนแปดโมงครึ่งนะคะมีอะไรที่ผมรู้สึกว่าน่า
ยังไม่มีผมยังไม่มีรายละเอียดเลยครับผมได้รับแจ้งแค่นี้เองครับ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะและนี่ก็คือการแถลงนะคะของเศษทรภาคหนึ่งนะคะในเรื่องของการทำงานภายในวันนี้ค่ะ โดยมีการส่งเรือหลวงบางระจันนะคะไปสแกนเพื่อหาข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็มีการพิจารณาว่าเรือหลวงสุโขทัยที่จมลงไปเนี่ยมั่นคงพอที่จะ ให้เจ้าหน้าที่ลงไปได้หรือเปล่านะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่นักประดาน้ำก็ได้เดินทางมาจากอำเภอสัตหีบเนี่ยนะคะโดยเรือหลวงราวีมาถึงที่หมายแล้วเมื่อเช้าและก็ได้เริ่มปฏิบัติการไปแล้วเมื่อตอน แปดนาฬิกานะคะตอนนี้มีนักประดาน้ำรวมถึงแพทย์ทั้งหมด ห้าสิบสาม นายค่ะเริ่มปฏิบัติการดำน้ำกันตั้งแต่ แปดโมงจับกันเป็นคู่ๆนะคะแล้วก็แปะมือกันต่อเนื่องไดละสิบนาทีค่ะโดยจะใช้ระยะเวลาในการสำรวจทั้งวันในวันนี้นะคะ นอกจากนั้นยังบอกอีกนะคะว่าวันนี้ทัศนวิสัยเนี่ยเลวร้ายมากขึ้นแต่สามารถดำเนินการได้โดยจะสำรวจให้ละเอียดมากขึ้นแล้วก็เก็บข้อมูลต่างๆ แล้วก็ในเมื่อวานนี้นะคะเรามีการเจอร่างของผู้เสียชีวิตหนึ่งรายเป็นชายนะคะซึ่งก็ต้องรอการยืนยันจาก ดี เอ็น เอ ประมาณสามวันนะคะถึงจะยืนยันได้ว่าร่างผู้เสียชีวิตรายนี้คือใครค่ะและเมื่อเวลา แปดโมงยี่สิบสามนาทีทาง ก็มีอากาศยานนะคะได้พบตรวจพบร่างรอยน้ำก็ได้ส่งเป้าหมายให้กับเรือหลวงกระบุรีแล้วก็เรือหลวงตากสินเนี่ยไปตรวจเช็คดูก่อนนะคะว่าเป็นใครหลังจากนั้นก็จะนำร่างดังกล่าวกลับขึ้นมาบริเวณฝั่งแล้วก็ส่งตรวจ ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะเพื่อส่งตรวจไปทาง ดี เอ็น เอ อีกครั้งหนึ่ง ในส่วนของการสำรวจเรือหลวงสุโขทัยตอนนี้ ยังคงทำได้แค่ภายนอกเท่านั้นนะคะเพราะว่าการเข้าไปในตัวเรือเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายกับคนที่ดำลงไปในน้ำ นอกจากนั้นทางเศษของทรภาคหนึ่งยังได้ยังบอกอีกว่า เมื่อวานนี้ที่จังหวัดชุมพรนะคะพบเสื้อชูชีพของทหารเรือรายหนึ่งที่บริเวณเกาะพิทักษ์ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เก็บรวบรวมทั้งหมดนะคะเก็บเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ส่วนการเดินเท้าในการค้นหานะคะก็มีการเดินค้นหาทั้งหมดทุกเกาะที่จะมีในจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีรวมถึงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แต่ก็ต้องรอ เพราะว่ามันจะมีพื้นที่ค่อนข้างจะเยอะนะคะตอนนี้ก็เริ่มที่ทยอยเดินตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาค่ะเพื่อหวังว่าจะมีทหารเรือขึ้นไปพักอยู่บริเวณเกาะที่อยู่ตามชายฝั่งของทะเลอ่าวไทยนะคะบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สุราษฎร์ธานีและก็จังหวัดชุมพรนะคะ ในส่วนของร่างผู้เสียชีวิตที่พบล่าสุดต้องรอการยืนยันนะคะลูกเพจว่าจะใช่หรือไม่และยืนยันว่าเป็นใครอีกครั้งหนึ่งค่ะและนี่ก็คือการแถลงข่าวการค้นหาทหารเรือที่ยังคงสูญหายอยู่จำนวน ยี่สิบสาม นายในวันนี้นะคะ ซึ่งหนึ่งนะหนึ่งร่างของผู้เสียชีวิตที่เราเจอเมื่อคืนยังไม่ได้รับการยืนยันค่ะว่าเป็นใครและก็ใช่เกี่ยวข้องกับ ที่เรือหลวงสุโขทัยจมหรือไม่นะคะ ขอบคุณลูกเพจที่รับชมตลอดไลฟ์นี้นะคะขอบคุณค่ะ